สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพามาที่วัดเขาไม้แดงนะครับ เขาไม้แดงอยู่จังหวัดชลบุรี ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชานะครับ นี่ เราก็จะมาพามาดูการเจิมหน้าผาก อาจารย์ภานุพงศ์นะครับ เขาเรียกณหน้าทอง เนี่ยครับ เหล่าศิลปินดาราก็มากันเยอะนะครับ มาวัดนี้เขาบอกว่าเนี่ยฮะนี่เป็นพระครูสง่านะครับ นี่ นี่เป็นการลงจารมือ พระแม่โพสพ มีกินมีใช้ไม่รู้สิ้นนะครับ นี่ ผมเข้าคิว จับรอบบ่ายโมงนะครับ นี่ผมมาสองวันติดเลย เมื่อวานมาแล้วมาถึงเย็นไม่ได้คิวหมด เช้าผมมาอีก กว่าจะได้นะครับ รอนานมาก คนเยอะมากครับนี่ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะมารบกวนมาแต่เช้าหน่อยนะครับ จารมือพระแม่โพสพมีกินไม่รู้สิ้นนะครับ นี่ ลองดูครับ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตเราต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจครับเรา